ความเอ๋ย ความเป็นเด็ก ตัวยังเล็ก ใจก็เล็ก ไม่อยากใหญ่ เพียงได้กิน ได้เล่น ก็เย็นใจ ไม่มีไฟ สุมเผา ให้เร่าร้อน เพราะผู้ใหญ่ ใจกระพือ หรือจึ่งเศร้า มิน่าเล่า จึงมัก สะท้อนถอน ถ้าผู้ใหญ่ ใจเล็ก เหมือนเด็กอ่อน คงเร่าร้อนน้อยกว่าที่ มีอยู่เอย อธิบายความ ใจเล็ก หมายถึง รู้สันโดษ ข่มตัณหาที่กระพือ ไม่มีขนาดวัดได้